ไปดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเบิดส่งสุบอนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้มากินพิซซ่าน้ำน้องฝนนะ
สำบายดีจ้ะพี่น้องจ้า
มากินพิซซ่าน้ำน้ำน้ำอันน้องฝนนะจ๊ะเด้อเพราะว่าอันมื้อนี้วันหยุดก็ได้อันเลี้ยงเพิ่นจ้ะอันแม่นวันหยุดหรอกอันเพิ่นอยากเพิ่นหิวหลายก็ได้ไปซื้อมาให้กินถ้วยเก็บนี้ดูนะมากินจ้ะนาไอ้อิหยังดอก
เอาละเอียด
ไม่ใช่คาเวียร์ดอกซีฟู้ดคาเวียร์ติจะอีหยังดอกบ่รู้นายหยังก็กินไปโลดซีฟู้ดหยังดอกเขาบอกมาอยู่จ้ะคาเวียร์นี่แหละเพราะมันมีอันนี้แหละเพิ่นแบบว่าแบบมีหนาใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะเอาเอาแป้งบางจ้ะแป้งบางให้เพิ่นมานี่มากินกันเลยจ้ะอันนี้ออกเออกินโลดเอากินลุยอันหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเอาแป้งบางเอาแป้งบางให้เพิ่นเด้อจ้ะเด้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะแป้งบางให้น้องฝนอันนั่งอยากหลายหิวหลายก็เลยซื้อให้เกาะกินวันหยุดเนาะมันวันหยุดเราจะให้นางกินนี่แหละโอ้สิใหญ่ปวดไว้ให้น้อยๆดอกเบิ่งตะไคร้มาตะไคร้มาจะเขียวเหียนไปตะไคร้มานี่นี่นี่ตะไคร้นี่เอาเขียวเหียนบ่แม่นอันบ้านนอกบ้านนอกอะเนาะถามหมาพร้อมเนาะพ่อใหญ่ถามหมาตัวนั้นเอาตังมากัดว่าซั่นว่าเก้าอี้นะพี่น้องตังเนาะบ้านนอกบ้านนอกขอโทษกูขอโทษข่อยอยู่ในรถฝนเด้ออย่าให้บาปเลยยายเด้อพะนะบอกกันเด้อ <laughs> อือคือสมแท้เอาซอสมะเขือเทศเข้ามาไปฝนผมโอ้โหไปซอสอันศรีราชามาไปมันมันสมได้บ่แซ่บเนาะซอสมะเขือเทศนี่บ่แซ่บอันนั้นเออซอสนั้นแซ่บมาอันนี้ซอสไอ้ซอสมะเขือเทศไอ้อันนี้ของราชานี่เปิดให้แม่ที่ละเปิดฝาออกอันนี้แซ่บกว่าพี่น้อง
เราจะบอกเลยว่ามันจอดจังได
อืมอืมมันต้องมีแนวจีบแหมโอ้ยเนาะยังไงอืมอืมแซ่บโอเคเด้มันได้อยู่โอ้ยเนาะฮะว่าแต่ไปดึงนี่นะว่าไปดึงของเขาจอดๆอ่ะใส่จักหน่อยวางไว้คันบ่ใส่ก็ได้อันนี้มันเผ็ดๆมันแซ่บๆอันนี้แป้งกรอบกรอบพี่น้องเอ้อแป้งบาง เกือบ อืม ผมก็หมักดู ไม่ใช่บึง อืมเนี่ย ให้เบิ่งไม่ใช่บึงแล้วกิน
มานอนรอแม่แพทย์จนละลับไปเลย
หิวแล้ว อืมให้เบิ่งไม่ใช่บึงแล้วกิน เอาเบิ่งสุดท้ายให้หันมากัดคำใหญ่สองอันหันมา อืม ใส่สองไม้สองมือสิ ของข่อยเด้อเออไปใส่ไปใส่โลดก็หมายถึงว่าจะสิมาของข่อยนี่เอา ยับไปจะสิงึกเอวเลยสิขึ้นในที่เอวนะ ก้มลงอีก อืม เบิ่งกล้องหนึ่งสองสามใส่ปาก จักสิรับหูรับตาเฮ็ดอีหยังดอกเว้ยเอา ใส่หัวน่ะก้มลงมา เบิ่งกล้องหนึ่งสองสามใส่ปาก โอ้ยเนาะ เอากินซะกินซะกินซะ เฮ็ดนำไว้เนาะ ว่าเฮาสิถ่ายพอใส่ปากพอ รับหูรับตาไว้เนาะ แซ่บ อืมอ่าอ่าแซ่บเนาะ อ่าสั่งเสือ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าปังบัง หนาเนี่ยละ คาเบเอียนซีฟู้ดคาเบเอียน หนาไหมพี่น้อง เพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่ารีบ เพราะว่าลาวกินเนาะ ลาวกินมันลาวกินได้บ่รู้หนานะ บัดนี้ขอหับขอเป็นบักซิดาหนึ่งวันจ้ะ อันนี้แซ่บเนาะ
ลงไปน้ำตาลลงไป
โดซะเนาะ ซอสโดซ่า อืม อืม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  แซ่บเว้ยเนี่ย แซ่บจุงเบย มันมันเนาะแซ่บดีบ้างดีเอาแบบนี้ดีกว่า ง่ายๆลง จะอืม มันมีบักอันนั้นบักสับปะรดมันเนาะมันจะบ่เลียด แซ่บดีพี่น้องเอ้ย มาให้แมวดูสอดบักเขือเทศ จะจ้อยใส่มีวัดยัง
เจอมาแล้วนะ
บ่ต้องบ่ต้องเนี่ย ผู้สาดลงเด้อกินแล้วเด้อ สิอันต้มไก่ให้ ลูกๆก่อน ไปโครงไก่รสจัดมากพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเอิ้น มันหน่อย ได้บ่ เนี่ย
หมด
ยังของเนี้ย ให้ไปตอบเสร็จ ไก่ ไก่ ผล เสียงค่ะ
ขนาดเราเหรอ
อืม ตัวแตะเนาะ โลซา กินว่าสามเปียงกันนี่เด้แต่กินจะเปียง สองเปียง
อืมตอนที่สาม
อืมเออ อืม ช่วงเราอยากห่วงเลยอืมเหรอ นั่งอยากไงอยากสบู่บ้านนี่แอล อยาก อยากที่บ่อยากพิซซ่ายี่บ่เห็นไหม นางบ่ยอมรับเด้ว่านางอยาก ก็เลยแบบบ่ แต่หนูอยากเด้เห็นว่า มันนี่ก็เที่ยวมาเอิ้น ตาว่า พ่อใหญ่ว่าให้ สิไปพี่ไม้บ่เห็นว่า มึงบ่ปาก บ่ปากคำถามบ่ปากหามรอบสอง พ่อใหญ่ว่า ไปพี่ไม้บ่ เฮ้ยบ่ เอาแต่ตามใจข่อย ข่อยอยากไปข่อยก็สิไปไง ทำท่าแกล้งนางนะ แกล้งนางนะ นางก็เลยบ่ปาก มาเอิ้นใหม่อีกสิไปอยู่บ่นั่นว่าสิไปอยู่จังซี่ล่ะ นางนี่มีใจ เฮ็ดหยัง อยากกินพิซซ่านะ จะมันใส่ทางล่างเยอะแยะ
มันต้องใส่แซ่บ
ให้ไปสิบนาทีโบเบ ยืมยาวพ่อ ไปกล่องเนาะ
อิ่มแล้วจ้ะ
ไม่ยืมดอก คลิปมันยาวจังน้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อ ให้น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
บัด